ใจ
เอาใหม่ได้ไหมคะ ได้สิครับ ดูจากใบหน้าและทรงผม Understand? Thank you. โอ้
เป็นแม่บ้านเฮ็ดงานอยู่นี่มาสิบสี่ปีแล้วคิดฮอดบ้านหลายหลายบางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริตเงินเดือนสามพันห้าแปดปีที่แล้ว ตอนนี้ทำดีขยันก็ได้สามพันห้า
แม่ ฟ้าบีบแต่ให้แม่มาเปิดประตูเนี่ยแม่ไม่ได้ยินหรือไง
แม่ขอโทษนะลูกแม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปข้างนอกมานี่มันเหนื่อย
ฟ้าครับลูกฟ้าขอโทษนะลูกนะเออฟ้าฟ้า
จะเป็นคนใช้เขาไปจนตายหรือยังไงอะฮะ เมื่อไหร่จะเลิกสักที ฟ้าถามมาได้ยินไหม
ดื่มน้ำก่อนสิลูก
ไม่อะฟ้าอยากรู้แม่บอกฟ้ามาสิ
ฟ้าจะอยากรู้ไปทำไมล่ะลูก เราอยู่ที่นี่เราก็มีความสุขกันดี นายฝรั่งกับนายแหม่มก็ใจดีจะตาย แล้วทุกวันนี้ที่ฟ้าพูดภาษาอังกฤษเก่ง ก็เพราะว่าแหม่มสอนให้
ไม่รู้ ไม่ชอบ เกลียด ฟ้าไม่อยากเป็นลูกคนใช้และใครรู้ฟ้าอายเขา
แม่คิดว่า เป็นลูกคนไม่ดีซะอีก ที่จะต้องอาย
แล้วฟ้าเป็นลูกสาวแม่ลำยองคนดีอะมีใครเขารู้บ้างไหมล่ะ เขาก็เห็นแต่แม่ทำงานงกงกงกทุกวันน่ะ เป็นคนใช้ตั้งแต่ฟ้าเกิดจนฟ้าตายมั้งเนี่ย